ผลลัพธ์หลังจากออกกำลังกายกระชับสัดส่วนเป็นเวลา 21 วันนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไป๋บิวตี้นะคะ กลับมาพบกับแม่ไป๋อีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจากหน้าปกทุกคนก็คงรู้ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ ผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่แม่ไป๋ตั้งใจออกกำลังกายกระชับสัดส่วนเป็นเวลา 21 วันนะคะ คือแม่ไป๋เริ่มจะออกกำลังกายกระชับสัดส่วนวันที่ 6 เดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ ปัจจุบันนะคะวันที่วัดสัดส่วนนะคะก็จะเป็นวันที่ 1 สิงหาคม 2563 นะคะ ซึ่งช่วงตลอดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีออกกำลังกายครบ 21 วันนะ แต่ช่วงนอกนั้นก็จะมีแบบ ไม่ได้ออกบ้างนะคะ เพราะว่าไปต่างจังหวัดก็เลยแบบออกบ้างไม่ออกบ้าง แต่ว่า ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 1 สิงหานะคะ ก็คือออกกำลังกายติดต่อกันเป็นเวลา 21 วันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ผลลัพธ์ที่แม่ไป๋วัดได้นะคะ ก็คือเอวจาก 27.5 นะคะ ก็เหลือ 27 นะคะ แม่ไป๋จะวัดส่วนเอวที่ค่อนที่สุดนะคะ ลดไป 0.5 นิ้วนะคะ รู้สึกว่าโอ้ยสุดยอดเลยนะคะ ต่อไปก็คือวัดส่วนเอวที่ตรงสะดือพอดีนะคะ ก็จะวัดได้ 29.5 ก็ตรงเอวไม่ลดนะคะ เหลือ 29.5 เช่นเดิม ต่อไปตรงส่วนสะโพกนะคะ 36 นะคะ ส่วนสะโพกไม่ลดนะคะ แต่เพิ่มมา 0.5 ก็คือผลที่วัดได้ก็คือ 36.5 นิ้วนะคะ เพิ่มมา 0.5 ก็คือปั้นก้นให้แบบเด้งสวยนั่นเองนะคะ ต่อไปส่วนแขนนะคะ แขนตรงบริเวณนี้นะคะ ตอนแรกที่วัดได้นะคะก็คือ 9 นิ้ว ผลลัพธ์ก็คือ 78.75 ก็คือลดมา 0.25 นิ้วนะคะ ต้นขาก่อนหน้านั้นวัดได้ 20 นะคะ ก็ลดลงมาเหลือ 19.75 ก็คือลดลงมา 0.25 เหมือนกันนะคะ 25 นิ้ว และสุดท้ายก็คือส่วนบริเวณน่องนะคะ ก่อนหน้านั้นวัดได้ 13 นิ้ว และผลลัพธ์ก็คือลดลงมา 0.5 นิ้วก็คือเหลือ 12.5 นิ้วนะคะ เห็นไหมว่าคือการกินอาหารเนี่ยแม่ไป๋ไม่ได้ควบคุมเลยนะ ยิ่งช่วงไปต่างจังหวัดนะกินแบบจัดเต็มมาก แต่ว่า จากผลจากการออกกำลังกายแค่เพิ่มเวลาออกกำลังกายเวลา 5-10 นาที ลดกระชับสัดส่วนนะคะทำให้สัดส่วนของแม่ไป๋ลดลงไปแบบ 0.25 ไปจนถึง 0.5 แล้วก็ตรงสะโพกก็จะเพิ่มมานะคะ เดี๋ยวแม่ไป๋จะออกกำลังกายติดต่อกันจนถึงสิ้นปี แล้วจะมารายงานผลเป็นระยะนะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะคะ หากคุณอยากจะมีหุ่นที่ดีสุขภาพดีนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้นะคะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไป๋ที่จะทำคลิปดีๆ ออกมาให้คุณได้ดูอีกนะคะ แล้วทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้หวังว่าคุณจะสวยสุขภาพดี แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ